คลิปนี้นะครับจะมารีวิวตัวลำโพง Klipsch นะครับลำโพงรุ่นพกพานะครับซีรีส์รุ่นล่าสุดนะครับของตระกูล Klipsch นะครับที่ออกมาด้วยกัน 3 รุ่นด้วยกันนะครับในตระกูลนี้ก็จะมีด้วยกันเป็นรุ่น เล็กนะครับ Austin นะครับขนาดเล็กนะครับลำโพง 10 วัตต์นะครับแล้วก็ตัว Klipsch Neville นะครับขนาด 20 วัตต์นะครับแล้วก็รุ่นล่าสุดนะครับคือตัวนี้เองนั่นเองนะครับก็คือตัว Klipsch Detroit นะครับด้วยกำลังขับที่ 30 วัตต์นะครับจะเห็นว่าลำโพงนะครับ 3 รุ่นตรงนี้นะครับ 10 วัตต์ 20 วัตต์และ 30 วัตต์ ตัว Detroit นั้นจะเป็นรุ่นที่เพิ่งออกตามหลังมาเมื่อไม่นานเองนะครับเป็นลำโพงที่มีขนาดใหญ่อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ใน 3 รุ่นนี้สามารถที่จะเชื่อมต่อกันแบบเป็น Party Mode ได้ด้วยนะครับส่วน 2 รุ่นนี้ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วสามารถไปดูรีวิวได้นะครับ ว่าเป็นประมาณไหนนะครับ ต้องบอกว่าลำโพง Klipsch Detroit ตัวนี้ครับเป็นลำโพงที่พกพาที่เรียกว่าแกะกล่องมานี่น้ำหนักเอาเรื่องเลยนะครับน้ำหนัก 3.4 กิโลกรัมเลยนะครับ ตัวนี้มีออกแบบมาให้มีสายรัดหูหิ้วด้วยนะครับเดี๋ยว ก่อนจะมาดูตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูที่กล่องกันก่อนนะครับที่ตัวสเปคของตัวกล่องนะครับที่ระบุไว้นะครับในสเปคระบุว่าสามารถรองรับการใช้งานได้ 20 ชั่วโมงจากการที่ผมใช้งานเป็นระยะเวลาประมาณ 2 สัปดาห์ต้องบอกว่าตัวลำโพงตัวนี้ สามารถใช้งานได้จริงครับ 24 ชั่วโมงแบตอึดจริงครับกรณีที่เราเปิดเสียงมาสัก 20% นะครับ เป็นลำโพงที่ 30 วัตต์จริงแต่ให้เสียงดังผมบอกงี้เลยดีกว่านะครับ สามารถใช้งานได้ 20 ชั่วโมงจริงครับในขณะที่ระดับเสียงที่ 15% ถึง 20% นั้นก็เรียกว่าเสียงดัง ใช้ได้แล้วนะครับก็ถือว่าฟังในห้องนอนนั้นเพียงพอเลยนะครับมี built-in ไมค์มาในตัวนะครับ กันน้ำระดับ IP67 สามารถ control ผ่านแอป Klipsch Connect ได้นะครับ เชื่อมต่อได้หลายตัวนะครับ ที่กล่องจริงก็ไม่มีอะไรเลยนะครับก็ให้มาก็เป็นลังทั่วไปนะครับเป็นซองธรรมดาไม่มีอะไรนะครับมีคู่มือมาให้1เล่มนะครับ แล้วก็มีสายชาร์จ Type C ทั่วไปนะครับ1อันแค่นั้นเองนะครับ มีแค่นี้แหละครับเดี๋ยวทีนี้เราก็จะมาดู ในเรื่องของตัวลำโพงกันนะครับว่า เป็นประมาณไหน ในตัวลำโพงกรณีที่เราเปิดเสียงที่ 50% นั้นตัวลำโพงนั้นอาจจะได้ประมาณสัก 15 ชั่วโมงบวกลบนะครับแต่ 50% นั้นต้องบอกว่าเป็นลำโพงที่เสียงดังเลยนะครับ 50% นี่เรียกว่าใช้ได้เลยนะครับ วอลลุ่มของเสียงนี่เพียงพอต่อการใช้งานนะครับกรณีที่เราเปิดลำโพงเสียงดังขึ้นไปครับประมาณสัก 70% ถึง 80% นั้นตัวแบตเตอรี่นั้นอาจจะใช้งานได้ประมาณสัก 6-8 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ตัวลำโพงนั้นเมื่อเราเปิดเสียงดังมากๆนะครับตัวลำโพงตรงนี้จะมีเขาเรียกความร้อนค่อนข้างที่จะสูงหน่อยนะครับ เนี่ยเวลาจับเนี่ยจะรู้สึกว่าร้อนมากเลยนะครับแต่กรณีที่เราเปิดแบบทั่วไปก็จะอุ่นๆหน่อยนะครับ ตัวลำโพงวัสดุนะครับก็จะเป็นตะแกรงเหล็กนะครับค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะครับมีความแข็งแรงโลโก้ ก็ เป็นชิ้นใหญ่เลยนะครับเห็นชัดเด่นชัดเลยนะครับสวยงามครับออกทองอมทองแดงนิดนึงนะครับ ตะแกรงเป็นผิวเหล็ก สวยงามเลยครับตัว body นั้นก็เรียกว่าหุ้มด้วยยางนะครับมีความหนาแข็งแรงบึกบึนเลยนะครับเนี่ยครับมี texture ให้ดูนะครับ เนี่ยครับโอ้โหหนักเหมือนกันนะเนี่ยถือนี่เมื่อยมือเลยนะครับ เห็นไหมครับด้านล่างก็ เป็นผิวยางนะครับเป็นลายเลยนะครับให้ความแข็งแรงเลยนะครับ เนี่ยครับ ลองใช้งานแล้ววางค่อนข้างที่จะนิ่งเลยนะครับหนึบเลยทีเดียวแหละครับเพราะตัวลำโพงนั้นค่อนข้างที่จะหนัก ส่วนด้านหลังนั้นก็จะเป็นตะแกรงเหมือนกันนะครับ เป็นตะแกรงเหล็กนะครับด้านหลังนะครับจะไม่มีลำโพงนะครับแต่ว่าเป็นตัว passive 2ด้านตรงนี้นะครับ ช่วยในการอัดอากาศนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของพอร์ต ในเรื่องของการ ชาร์จแบตเตอรี่นั่นเองนะครับเป็น USB-C นะครับ ตัวนี้ไม่มีเรื่องของช่องเชื่อมต่ออย่างอื่นนะครับไม่มี AUX ไม่มี USB อะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ ใช้สำหรับชาร์จแบต แล้วก็เป็นตัวจ่ายไฟได้ด้วยนะครับ ในเรื่องของปุ่มกดนะครับ ปุ่ม power นะครับกดค้าง2วินาทีเครื่องก็จะเปิดขึ้นมา ตรงนี้ก็จะมีสัญญาณของแบตเตอรี่นะครับบอกนะครับกรณีที่เราต้องการที่จะดูค่าแบตก็กดปุ่ม power ครั้งหนึ่งก็จะขึ้นค่าแบตแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มบลูทูธ ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับตรงนี้จะเห็นเป็นรูตำแหน่งนี้ก็คือ รูของไมค์นั่นเองนะครับ ในการออกแบบนั้นตัวสายรัดผมว่ามี ไอเดียที่ดีนะครับ นะครับ ก็สามารถที่จะปรับร่องได้ใน ความยาวต่างๆนะครับอันนี้ก็คือถ้าเรากรณีที่เราต้องการหิ้วนะครับก็อยู่ระดับนี้ครับมันมีเป็น สายยางยืดที่ให้ตัวดีนะครับ สามารถที่จะปลดออกมาได้นะครับ ที่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยตัวตรงนี้จะเป็นขอเหล็กนะครับประมาณนี้เลยเห็นไหมครับ จะเป็นตัวเกี่ยวนะครับสำหรับปรับตั้งสายได้นะครับ นะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมครับจะเป็นข้อ เหมือนกับอุปกรณ์ที่เรา พวกสะพายเป้หรืออะไรนี้ครับจะเป็นร่องนะครับสามารถที่จะปรับตั้งได้ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นร่องนี้ครับเห็นไหมครับ ตรงนี้ตรงแกนนี้ครับเป็นแกนค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับน่าจะเป็นวัสดุอลูมิเนียมนะครับ สามารถที่จะปรับตั้งได้นะครับเราจะเอาความยาวอะไรประมาณไหนนะครับก็สามารถที่จะ เลื่อนแล้วก็ใช้ตัว เมื่อกี้เนี่ยครับตัวเหล็กอลูมิเนียมนะครับมาล็อกเกี่ยวคล้องอีกทีนะครับ ผมจะทำให้ดูนะครับ อันนี้จะสามารถที่จะปรับเป็นคล้องสะพายได้นะครับแต่ว่าในเรื่องของการสะพายนั้นจะไม่ได้เป็น ของการสะพายที่ ยาวมากนักนะครับก็จะเป็นแบบกระชับ ตัวนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวลำโพงนั้นมีความหนักพอสมควรเห็นไหมครับเนี่ยครับ ตัวสะพายก็จะเป็นประมาณนี้ สามารถที่จะสะพาย ได้นะครับ เนี่ยครับ ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกเลยนะครับเนี่ยครับ ก็มีความกระชับดีนะครับตัวสายก็มีความยืดหยุ่นนะครับ ผมเคยลองเดินแล้วก็ แกว่งดูนะครับก็ไม่ร่วงนะครับแต่ตัวลำโพงค่อนข้างที่จะเรียกว่าหนักเอาการครับ3 โลกว่า นะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องให้ดูนะครับว่าเป็นประมาณไหนนะครับ กด2วินาที นะครับลำโพงทำการติดขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ผมเชื่อมต่อไปแล้วครับไฟ จะค้างเรียบร้อยนะครับว่าเชื่อมต่อแล้วครับ ในตัวลำโพงครับกรณีที่เราเชื่อมต่อเปิดเครื่องขึ้นมาครับต้องการดูว่า ตอนนี้แบตเหลือเท่าไหร่นะครับเราก็แค่กดตรงนี้เข้าไปนะครับกดปุ่ม power 1ครั้งนะครับ จะแสดงสถานะแบตให้เห็นนะครับเป็นขีดตรงนี้นะครับว่าแบตเหลือเท่าไหร่ นะครับสักพักมันก็ดับนะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะดูค่าแบตได้ที่ อุปกรณ์มือถือก็ได้นะครับแล้วก็ดูผ่านแอปก็ได้นะครับ นอกจากนั้นเวลาเราชาร์จแบตนะครับผ่าน USB-C นะครับสัญญาณแบตก็จะไฟขึ้น มาเรื่อยๆนะครับจนเห็นตามสถานะแบตนะครับ เมื่อแบตเต็มมันก็จะ ดับไปนะครับ นอกจากนั้นนะครับในการ เชื่อมต่อแบบ broadcast นะครับหลายๆตัวนะครับ ในตัวของตัวรุ่นนี้หรือรุ่นอื่นๆนะครับก็สามารถที่จะกดได้ที่ปุ่มบลูทูธแล้วก็ปุ่มบวกนะครับ ค้างไว้นะครับนับประมาณ2วินาทีนะครับแล้วก็ยกนะครับก็จะสามารถเชื่อมได้ หลายๆตัวเลยนะครับในรุ่นอย่างไม่ว่าจะเป็น Austin รุ่น Neville นะครับสามารถเชื่อมกันได้นะครับ ลำโพงตัว Klipsch Detroit ตัวนี้นะครับก็เรียกว่า เป็นลำโพงที่ประกอบด้วยดอกลำโพง full range 2ดอกนะครับขนาด3นิ้วนะครับตรงนี้นะครับ2ดอกนะครับ แล้วก็ tweeter 1นิ้ว2ดอกนะครับเป็นลำโพงที่ ให้กำลังขับที่30วัตต์นะครับ ให้เสียงที่เรียกว่าดังเกินค่า30วัตต์ในความรู้สึกนะครับด้วยตัวขนาดและ body น้ำหนัก3โลกว่านะครับ ตัวลำโพง ไม่ได้เป็นลำโพงเสียงหน้าหลังนะครับด้านหลังนั้นไม่มีลำโพงครับเป็นแค่ passive เท่านั้นนะครับ ตัวลำโพงมีแค่ด้านหน้าเท่านั้นนะครับให้เสียงกระจายไปด้านหน้าเท่านั้นนะครับเสียงแยกเป็นซ้ายขวาในตัวนะครับ รองรับการเชื่อมต่อได้หลายตัวสามารถปรับ EQ และปรับแต่งเสียงได้ในแอป Klipsch Connect นะครับเมื่อเราเชื่อมต่อแอปยังสามารถที่จะปรับโหมดหลักๆได้ด้วยกันนะครับในเรื่องของโหมดเสียงอีก6โหมดแล้วก็ปรับ EQ แยกอิสระได้นะครับสามารถไปตั้งได้ใน แอป Klipsch Connect นะครับ และยังรองรับการเชื่อมต่อกับลำโพงอย่าง Austin หรือ Neville ได้อีกหลายตัวนะครับโดยการผ่านปุ่มง่ายๆนะครับเพียงแค่กดบลูทูธกับปุ่มบวกนะครับ ค้างไว้ประมาณ 1-2 วินาทีนะครับก็จะสามารถเชื่อมต่อกันได้เลยแบบไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นผ่านแอปนะครับ แบบแมนนวลได้เลยนะครับ แต่ว่าตัวเสียงร้องก็ถือว่าทำได้ดีแต่ว่าตัวเนื้อเบสนั้นอาจจะไม่ได้มี Impact ที่ดุดันกระแทกกระทันนะครับให้เบสที่ รู้สึกได้ มีความพอดีนะครับไม่ลุกเร้าจนเกินไปนะครับในเรื่องของเสียงแหลมนั้นให้เสียงแหลมที่ผมว่ามีความเป็นประกาย ทอดได้ยาวไม่ได้แบบ แหลมคมจนบาดหูจนเกินไปนะครับ เป็นลำโพงที่ผมว่าฟังได้ดีนะครับ แต่ถ้าเรื่องของโดยรวมนะครับในเรื่องของเสียงกลาง หรืออะไรพวกนี้ผมว่ายังสู้ตัว อย่างไซส์ใน rate ใกล้เคียงกันอย่างตัว Klipsch Groove XL ไม่ได้นะครับ ตัวนั้นจะให้ Impact ที่ดีมาก แล้วก็เสียงร้องที่ชัดเจนนะครับ แต่ตัวนี้จะออกจะมีความรู้สึกว่าเป็นแหลมเป็นประกายมากกว่าเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเสียงกลางเรื่องเบสอะไรพวกนี้จะสู้ตัว Groove XL ไม่ได้นะครับ ก็เรียกว่าโดยรวมเป็นลำโพงที่ผมว่าฟังดีเลยทีเดียวนะครับ เมื่อเทียบกับตัวอย่าง Neville Austin นะครับที่ออกมาก่อนหน้านี้แล้ว จากการที่ผมใช้งานนะครับ2ตัวนี้ผมว่าเสียงค่อนข้างที่จะผิดหวังนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะมีเสียงที่ค่อนข้างที่จะ แหลมใสจริง แต่ว่า เมื่อเปิดดังๆแล้วมีปัญหาครับคือ เบสน้อยครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ แหลมใสพอเปิด ดังๆ ก็เสียงจะค่อนข้างเสียดหูนะครับ แต่พอมาเป็นตัว Detroit นั้น ก็ให้เนื้อเสียงที่เรียกว่า มีเบสมากขึ้นนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ตูมตามนะครับ แต่ว่า บวกกับความเป็นที่ลำโพงที่เป็นดอก full range 2ดอกนะครับ มี tweeter 2ตัวนะครับ ก็ทำให้รู้สึกว่าเนื้อเสียงนั้น ทำได้ดีกว่าใน 2 รุ่นนี้เยอะพอสมควรนะครับ ก็เรียกว่าเป็นรุ่นที่ผมว่าน่าใช้รุ่นหนึ่งนะครับ กับลำโพงตัวนี้นะครับ กับราคา 12,990 บาทนะครับ เรียกว่า rate ราคานั้นใกล้เคียงกับตัว Groove XL นะครับ ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าและวัตต์มากกว่านะครับ ขนาดรู้สึก Groove XL ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 130 วัตต์นะครับ แต่ว่าเป็นลำโพงที่มีขนาดใหญ่ การพกพาอาจจะไม่สะดวกนะครับ แต่ช่องเชื่อมต่อเยอะกว่า แต่ตัว Klipsch Detroit นั้นมีขนาดที่พกพาง่ายกว่านะครับ ช่องเชื่อมต่อก็น้อยกว่านะครับ แต่ว่า สะดวกในเรื่องของการพกพานะครับ โดยรวมนั้น ก็เรียกว่าราคา rate เดียวกับ Groove XL นะครับ แต่ว่าตัว Groove XL นั้นเนื้อเสียงจะทำได้ดีกว่านะครับ ก็ผมมีทำคลิปเปรียบเทียบไว้นะครับ ก่อนหน้านี้ลองไปฟังดูนะครับ ยังไงเดี๋ยวเรา ลองมาฟังแนวเส้นเสียงของลำโพงตัวนี้ดูครับว่าเป็นประมาณไหนนะครับ
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me.
Can make me. You can make me move. Can make me so alive, make it last forever. Stop in time.
You're driving me crazy. Oh, and lately I ain't thinking straight. Your body's amazing. Oh, the way your body syncopates, you're driving me crazy, crazy. And lately I ain't thinking straight. Your body's amazing. The way your body syncopates, you're driving me crazy. Oh, and lately I ain't thinking straight. Your body's amazing. Oh, the way your body syncopates, you're driving me crazy, crazy. And lately I ain't thinking straight. Your body's amazing.